สวัสดีเหล่าสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมผมผมมาก็กระดิกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 5 นะครับ part ที่ สิบ แล้วนะครับผม mission ที่ สิบ การตื่น ฮะอะไรเนี่ย มาเร็วลูก
Come
เอ๊ะ ทำไมเหตุการณ์มันคุ้นๆซ่อนอยู่ ที่นี่นะ Dante
You need to hide, Dante.
ไม่ว่าจะเกิด อะไรขึ้นห้ามออกมา
No matter what happens, you mustn't leave.
แม่ต้องไปหา
I need to find Vergil.
Vergil แม่ สัญญาว่าจะกลับมาอ๋อแม่เอ
I promise I'll be back.
วาแม่รู้ว่ามันยากแต่
I know this is hard.
ลูกต้องฟังแม่นะ
You must listen to me.
ทำได้ใช่ ไหม
Be a big boy.
คนเกิดของแม่ฮะอ๋อนี่คือเหตุการณ์ที่มุนดับมาเผาบ้านครอบครัวของ
A man, huh?
Dante ครับเข้าใจละ
If I don't return,
ถ้าหากว่าไม่กลับมา รีบหนีไป
you must run.
ไปให้ไกล
By yourself, alone.
ไม่ต้องรอแม่
You must change your name.
ลูกต้องเปลี่ยนชื่อ
Forget your past and start a new life.
ลืมอดีตทุกอย่างแล้ว เริ่มต้นใหม่เป็นตัว ตนใหม่
As someone else.
เริ่มต้นใหม่นะลูกแม่
A new beginning.
Vergil ลูกอยู่ไหน Vergil เอ้ยแม่เอวา ก็เอ้ยนี่คือเหตุการณ์ของ Dante ในวัยเด็กครับ อ่า Dante ตื่นแล้วตอกจาก part ที่แล้วเลย สิบห้ามิถุนายน สิบโมงสามสิบเจ็ดนาที หืม เออเออ
Oh,
ฉัน นึกว่าเราจะจับ
for a second there, I thought you were gonna shish kebab me.
ฉันเสียบไม้ย่างแล้วนะนี่ ฉันรู้ว่านายมันดื้อ
I know how stubborn you can be.
ด้าน แต่คิด ว่าน่าเป็นทาง
I thought it might be the only way to wake you.
เดียวที่ฉันจะปลุกนายได้ วันนี้วันอะไรเหรอ
What day is it? The fifteenth
สิบห้า มิถุนา
of June. Uh, a month?
เดือนหนึ่งเลยเหรอ ถือว่าตึงไปหมดเลย
ใช่ช้าแล้วมีขี้เกียจซะเราต้องรีบไปเหาะไอ้หนู Nero กำลังโตไปซัดหน้าอยู่เสร็จแล้วให้ไอ้หนูนั่นไปถึงมันต้องสีแง
Hey,
เฮ้ย
this is my gig.
นี่คืองานของฉัน อย่าให้
Leave Nero out of this.
Nero มาเกี่ยวด้วยสิ ก็ถ้านาย
If you
จัดการยูริเซนได้
could defeat Urizen,
ฉันก็คงไม่
then I never would have dreamed of using that child.
ต้องไปหวังพึ่งเจ้าเด็กนั่นหรอก
But Urizen
แต่ว่ายูริเซน มันเกิดเกินกว่าที่
is much stronger than we ever could have imagined.
เราจินตนาการเอาไว้มาก สิบห้าพฤษภาคมตีสี่สี่สิบสี่นาทีหนึ่งเดือนที่แล้ว ก็คือเหตุการณ์ช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับช่วงปฐมบทนี่ Dante กับแก๊งนักล่าปีศาจ ปีศาจพราวเสน่ห์ทริส
Oh, it stinks in here.
โอ้ยนี่มันเหม็นเป็นบ้าเลย
I know.
ฉันรู้กิน ยากับกองขยะเลย
Smells like hot garbage. This is far worse than I thought.
นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีกนะเนี่ย จะหนีกลับไปก่อนก็
There's no crime in turning tail, V.
ไม่ว่านะวี งานนี้มัน หนักเกินไปหน่อยสำหรับ
These things might be a little too much for you.
นาย
You're right.
นั่นก็จริง
I'll leave the rest to you.
ที่เหลือต้องฝากพวกนายด้วยนะ
ฮะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิวี อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วจะกลับอย่างนั้นเลยเหรอเอาจริงสิ
One must always have an insurance policy.
คนเรามันก็ต้องรักตัวกลัวตายสิ หมอ นั่นใครนะไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะหนี
Who was that guy? Can't believe he just ran.
อย่าไปสนใจเลยมา
No one special.
เถอะ
Come on.
ไปเก็บ กวาดขยะกัน
Let's go clean up this garbage.
มา ก่อนได้อย่าไปก่อนนะจริงไหม
First come, first serve on the targets. Music Tonight.
นั่นแหละใช่เลยมาเลยครับ
Hurry up, Dante!
Dante เออ พวกสาวๆนี่ใจร้อนกันจริงๆเลยนะต้องไป ดูหน่อยด้วยตาตัวเองแล้วเหรอ
Guess I get to see it with my own eyes. If it really is you.
ถ้านั่นใช่ นายจริงๆ เอาละครับได้เล่นตัวละคร Dante พระเอกของซีรีส์ Devil May Cry โอเคขออนุญาตปรับแต่งแป๊บนึงนะครับ อ่าอันนี้คืออาวุธเริ่มต้นตอนที่เราเล่น Dante เป็นครั้งแรกนะครับผมเอาละเริ่มภารกิจกันเลยบอกเลยมือใหม่ถ้าเกิดใครเล่น Dante นี่บอกว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากมากแต่ถ้าเล่นไปจนชินแล้วอะเป็นตัวละครที่เล่นสนุกที่สุดในเกมเลยฮะอันนี้เรื่องจริงเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็เล่นจนชินแล้วฮะ เอาละไปกันเถอะ
Ugh.
เจ้านั่น เป็นความจริงแล้วเหรอดิ
Did that guy really do this? Well,
ก็นะ
there's no accounting for taste.
ดูมีรสนิยมเอาซะเลย <laughs> ไปด่าเขาอีก เอาละ มีมอนแน่นอนครับอ้าวชิสเข้าไปไม่ได้เออลืมบอกไปภาคนี้เราสามารถเปลี่ยนเพลงได้นะครับผมไปซื้อเพลง Devil Never Cry มา อ่ามีเรื่องซับ เสยมา วู้ฮู้มาซับเสยซับซับซับยิกเตอร์ลบยิง Gunslinger ฮะอืม Stinger ไปวู้ยิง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 ซับ Stinger ยิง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  อ่าเข้ามา นี่เยาะเย้ยเลยกับเพลง Devil Never Cry วู้ฮู้ฮู้ Stinger Helmbreaker เสยเอ้าไม่โดนอืม Stinger ซับซับเฮ้อมาซับซับซับยิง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 ซับซับซับ Gunslinger เย้ฮะว้าวยิง แม่ภาคนี้ Dante ก็เล่นสนุกเหมือนเดิมนะครับ สุดๆจริงๆมาซับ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 เสยเดี๋ยวกันนี่ Helmbreaker ยิงมาอีเบลนี่ยิงเรียบร้อยครับ <laughs> สุดๆจริงๆครับเล่นตัวละคร Dante เป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากอ่ะ อืมนี่ไงเลดออฟอยากตีเฉยๆนะ อือ ไป ไปกันต่อเลย โอ้ลานโล่งจัง นี่เก็บไว้ออฟเพิ่มเกียรติด้วยพิติเกอร์อ้าวเลดี้ ว่าไงอ้าวมาครับไอ้พวกมารผจญไอ้พวก Ripper ครับมาเยาะเย้ยก่อนนี่เสย Helmbreaker ซับเสยโอ้ยบ้าไอ้ไปโดน Stinger มา Stinger เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสยซับซับซับ Gunslinger Helmbreaker มาซับ Stinger วู้ยิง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 โดดไปนี่ shotgun โคโยเต้เอครับนี่ Stinger วู้นี่ Stinger ไปลูกซอง Stinger ซับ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 วิลเลซับ นี่ยิงเลยยิงยิงไปนี่เอาไปนี่อ่า Trickster Helmbreaker นี่ไงอุ้ยบ้าเลย มา Swordbuster นี่ Dance Macabre มีเล่นซับหนึ่งสองสามสามโอ้ เต็มเต็มเลยมา Devil Trigger มาสิฮะ ขัดจังหวะจริงๆนะไอโต้คู่เนี่ยฮะ มาสิ มา Billion Slap นี่ไง parry เฮ้อ เข้ามายิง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  ว้าวยิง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 มาเสย Helmbreaker เสยบ้าไม่โดน มาเสยอีกรอบหนึ่งซับซับซับ Gunslinger Helmbreaker combo ครับ Helmbreaker อีกรอบหนึ่งมา Stinger เข้ามา เฮ้ยกดผิด นี่ปาดาไปมาบอลลับ นี่ต่อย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  Triple S ครับเย้ มาต่อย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  มาไอ้ข้างข่าวไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบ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 นี่ Rider Kick กระโดดไป ว้าว เล่นโคตรมันเลย อ่าทางก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับผม มาเถอะ Dante นายจะพลาดความสนุกเอานะ โอ้โหสาวๆนี่ไปกันไวจริงๆโอเคไปกันต่อครับ อ่าไอ้สามสองหนึ่งเมื่อกี้คือบอลล็อกนับเวลานะครับ อ่าอันนี้ปรับแต่งได้ มา อืมตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยลบอืม โอ้ อืมเอาจังหวะนี้โกนหนวดหน่อยดีกว่า อืมเฮ้ยว่าเฮ้ย อืม อ่าแนะนำตัวหน่อยสิ อืมจากการสเตโกซอรัสนามแห่งการแบ่งแยกเคออสอ้อเคออสผมไปสลับสับสนกับไอ้เจ้าไลออสอะรูปร่างมันเหมือนกันมาเพลง Devil Devil Cry ขึ้นแล้วมายิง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 มายิงต้องใช้ shotgun ครับไอ้ตัวนี้ มา Gunslinger นี่ไงนี่ ยิง เราตีไม่ได้ครับต้องยิงอย่างเดียว อ่า combo สอง Billion Slap นี่เกาะแตกมา Dance Macabre Billion Slap หนึ่งสองสามสองโว้ ว มาปาดาไปครับบอลล็อก เฮ้อ เอ้าตุยแล้วเหรอโธ่ ยังไม่มันเท่าไหร่อ้าวมาอีกตัวหนึ่งครับยิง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  มา charge shot ยิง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 มา shotgun ยิงไปยิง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 มาเดี๋ยวเกอร์ด้วยยิงไม่ไงแตก Stinger ยิงไปวู้ฮู้ Helmbreaker ซับเสย Helmbreaker ซับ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 เรียบร้อยครับผม อ่าทางก็เปิดเรียบร้อยครับ ภาคนี้ก็สามารถซื้อเพลงตอนต่อสู้จากภาคเก่าๆได้นะครับแต่ผมซื้อของภาคสามมาอย่าง Devil Never Cry อย่างเงี้ยก็มาใส่ตัวของ Dante แต่ที่จริงจะมีเพลงประจำตัวของ Dante ด้วยครับชื่อว่า Subhuman เดี๋ยวผมเอามาใช้ภาคหน้านะครับ หืมประตู ไอ้นั่นมันจะปิดตัวฮัลโหลบิลลี่ งั้นก็ต้องรีบหน่อยแล้วอ้าวปีศาจเอกมาเลยยิงมาจะจัดการพวกแกให้ร้อนในให้กระจายมาซับซับซับเฮ้อมา ล้อล็อก มาโหมดต่อยครับกระโดดทิ่มไปไม่โดดต่อยไปแต่ครับผมร้อนในกระจายไปเลยเฮ้ยต่อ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 ย มา Rising Dragon Rising Dragon ภาคนี้แรงที่สุดในบรรดาทุกภาคละมา เข้ามาเลยปีศาจเอกอุ้ยบ้าเฮ้ยโดนได้ไงเนี่ยเฮ้ยทำให้ฉันดูแย่แล้วนี่ Rider Kick เลยมาเตะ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 นี่เตะเป็นปานเพลิงเฮ้อ Rider Kick นี่ยิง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  ไอ้บ้าเฮ้ยตีตรงหัวไม่โดนนี่ Helmbreaker ซับซับซับ Gunslinger ว้าวมาซับนี่ Stinger ไปห่วงนี่โอ้โหโคตรเท่ โอ้ เอาละทางก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับผม ไปกันต่อเลย เข้ามาตรงนี้เลยครับ โอ้ทางสีส้มแปรดเลย อืมนี่ตีสักหน่อย อ่ะ อ้าวอีเอปูซ่าครับนะ Trickster ไป Helmbreaker ซับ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 เอ้ย อ่ะ Trickster นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดน เอ้ย Helmbreaker เออ อ้าวเลดอีปูซ่าครับมาเตะเตะ มาต่อยโอ้เรา เดี๋ยวพิสไตล์มา Sword Master Rising Dragon วู้ ไป โอ้ตรงนี้ Red Orb เพียบเลย แต่ขอไม่เก็บแล้วกันไปดีกว่า <laughs> เอ๊ะลานมันโล่งจังเลยนะ แน่นอนครับไอ้พวกมารผจญมาเยาะเย้ยก่อนเลย ไอ้พวก Riot ครับ มา Helmbreaker โอ้โหโดนไหมมาซับซับซับเฮ้ยไม่โดนไม่โดนนี่ Stinger แบบ Devil Trigger มา ต่อยไปโอ้แล้ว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 เตะเตะนี่ไงเตะเป็นปานเพลิงมา B-boy กันหน่อย เย้ เข้ามา ไอ้พวกมารผจญทั้งหลาย Stinger ไป ว้าวยิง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  นี่ Stinger หลบได้ครับนี่อุ้ยบ้าเฮ้ยโดน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ Devil Trigger นี่เตะเตะเฮ้อ โอ้ยมุมกล้องบังนี่ Stinger Stinger ว้าวนี่ไงแต่ครับมาไอ้โต้คู่ มามิลเลอร์ซับนี่ parry ต่อเนื่องกันไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ นี่ซับเสยซับซับซับ Gunslinger combo ยิงยิง วู้นี่เสย Helmbreaker เสยห่วงวู้ฮู้ฮู้โอ้ยบ้าเฮ้ยโดนเฮ้ย Devil Trigger ครับนี่ Stinger เลยอ่า Dance Macabre มีเรื่องซับหนึ่งสองสามสามโอ้ปิดสวยวู้ฮู้ แม่เล่นโคตรสนุกเลยฮะคุณผู้ชม สนุกจริงๆนะ เอาละไปกันต่อเลย Dante วิ่งไปเลยครับ มีไว้ออฟให้เก็บด้วย อืม อ่ะ วิ่งกันไป หืมมีอะไรเหรอ ไม่เอานะพวกเธอมาถึงก่อนเลยเนี่ย สาวคนนี้ปิดจ็อบเร็วซะด้วย <laughs> จะมาแย่งตัง Dante หรือเปล่าเนี่ยโถ่ยช่วงนี้ก็กินแกบอยู่แล้ว อ้าวมากันแล้วครับไอ้พวกมารผจญมาบอลล็อกเปลี่ยนเป็นโหมดต่อยครับเข้ามาเลยมาโอ้เรา มาแพรรี่ด้วย เย้ เดี๋ยวกันซอสมาอุ้ยมาเฮ้ย ริกเตอร์ ต่อยกัดนี่มามามานี่ต่อยเลยต่อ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 ยสอนบัตเตอร์ครับอ่ะ ไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดนี่ไง Stinger Stinger ไป Stinger มามีเรื่องสเต็ป นี่หลบกันยิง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  Helmbreaker เข้ามาเลย Stinger ครับเอ้ยหลบได้มาบอล็อกโอ้เราเรา ไปตัวอีกแล้วยิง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 เอ้ยไอแองเจโลอ่ะยิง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  อ่ะทิปเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แตกครับผมนี่คอมโบกลางอากาศ มาไฟด้วยคิกเตะเตะ เย้ หลบได้ ริกเตอร์นี่ไง Stinger เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จัดการตัวนี้ก่อน มีเรื่องซับ เฮ้ยเชื่อเข้ามาเลยยิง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 ริกเตอร์ครับ Helmbreaker ซับมาบอลล็อกแตกครับผมโล่แตกนี่ไง วู้ อ้าวโอ้เรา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  อ่า เข้ามาเลยเกออสครับผมอ้าวว้าว อ่าเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ว้าว อ้าวมัดเพลิง Rising Ultimate Dragon เยโด กลายเป็นเท่าฐานไปซะ ฉันไม่เอาถ่านพวกแกหรอกเพราะฉันเป็นคนไม่เอาถ่านเธอเหนื่อยไหม ที่ยังทนกับคนไม่เอาถ่านเธอเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ ร้องเพลงเฉย <laughs> เป็นบรรยากาศบ้างเนี่ย เอาล่ะ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย cutscene ครับผม เฮ้ยค้างคาวไฟเวอร์ชันอัปเกรดเลยเนี่ยจริงเลย หืม โอ้ เอ้เพลง Devil Never Cry ก็ขึ้นมาแล้ว มาแนะนำหน่อยสิว่าแกคือตัวอะไรความบ้าคลั่งที่โชกช่วง Hellbat ไม่คือค้างคาวไฟเวอร์ชันอัปเกรดครับเข้ามาเลยอ่ะยิงไป Gunslinger ยิงยิงว้าวเย้ อ่ะยิงไปอุ้ยบ้าเฮ้ยโดนเฉยอ่ะ Devil Slinger ยิง ยิง อ่ะมาแล้วครับ นี่ Helmbreaker ไป อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอา Hellbat กัน เฮ้ยบ้าเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยนี่นี่วู้ฮู้อยู่นี่เอาเลย นี่สับไปมามีเรื่องสับเยี่ย ซิงเกอร์ไปวู้เฮ้ยมันสวนบอลไฟได้เลยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย ตั้งแต่เล่นมา อ่ะเจอกัน ยิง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  เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ Gunslinger Gunslinger Helmbreaker ไป มีเรื่องซับ มาตัวไหนอีกเอฟูซ่าครับนี่ซิงเกอร์ไปโอ้เอฟูซ่าควีนก็มาครับซบซบ มาเอฟูซ่าควีนเหรอ Gunslinger Helmbreaker Stinger Gunslinger ซบซบซบว้าวไม่ไงโอ้โหโดนไป เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทริกเตอร์ฟ้าไปนี่ลบกัน นี่เอาไอ้ตัวเล็กก่อนโอเคแตกครับมาทริกเตอร์นี่ไปซบไป เฮ้ยลบเลยซบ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  วู้ฮู้เย้ ยิงไปไปเถอะเฮ้อเชื่อไปไปไม่ไม่อุ้ยอุ้ยบ้าเฮ้ย มา Rider Kick วู้ฮู้ นี่ไงเตะนี่ไงฮะนี่ Rider Kick วู้ฮู้ นี่ไง Helmbreaker ซบซบซบไอ้บ้าเฮ้ยจะกด Gunslinger ยังกดเลยอากาศมาไม่ไร Gunslinger ซบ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 เฮ้ยยิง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 มาเลยวู้ฮู้ Helmbreaker วู้ฮู้ เรียบร้อย เออ เอาละไปกันต่อเลยครับผม วิ่งไปเลย Sword Master มี Green Up เก็บก่อน อ่ะ ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชม ไปเลย อ๋อตรงนี้ มีทางที่เราต้องกระโดดไป ปึ๊บโอเค มาปึ๊บ โอเคได้แล้ว มาโอ้โหไอ้ตรงนี้ อืม ต้องขึ้นไปบนสุดตรงนู้นนะฮะ เอาละ ต้องทีเดียวผ่านเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ วิกเตอร์ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้เล่นของสูงกันเนี่ย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูงพอแล้วพอแล้วไม่ต้องร้องเพลงแล้ว <laughs>
Yeah,
ใช่ใครอยู่ใกล้นี่เหรอ ฉันรู้สึกได้เลย อ่ะลานลงโลกแบบนี้ซอสมาสเตอร์ครับเข้ามาเลย ตัวอะไรมาเอ่ย เข้ามา โอ้ไอ้จะรู้ว่า อุ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ยทำให้ฉันดูแย่นะแก Rider Kick ไปนี่ไงเฮ้อ อ่ะ Rider Kick เตะเตะโอ้โหเต็มเต็มครับ <laughs> มาเฮ้อฮึบ เตะไปแค่ มาดิมา combo เฮ้ยเฮ้อเฮ้อเชื่อ มา Rider Kick เตะเฮ้ยมาหมดตาย ไอ้บ้าเอ้ยไปโดนหัวท่า ไรซิ่งบ้าเอ้ยไม่โดนอือหือเต็มเต็มเฮ้ยเฮ้ยหลบกันมา เฮมเรเกอร์อ้ว เฮ้ยไอ้พวกแองเจโลเฮ้อฮึบ อ่า หัวท่าอาท่า มาสิสวนไปเลยแตกกระนาว มาเฮ้ยหลบได้ นี่ไงมา เฮ้ยหลบอือหือบ้าเอ้ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสียงเป็นอาตาตาตาคือเบียร์โอล่าแล้วเปลี่ยนอาตาตาตาบ้างอาตาตาตาอาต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 าอาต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 าเฮ้ยนี่ลอยอากาศอาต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 าโอ้ ท่ามาสิโอ้ละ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 เป็นโอล่าละ นี่ลอยอากาศโอ้ละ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 โอ้ละละ ลอยอากาศนะโอ้ละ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 เข้ามาเลยวู้ฮู้นี่ไงเตะสวนลอยอากาศเข้ามา โอโตแองเจโล นี่คอมโบครับนี่นี่นี่เฮ้อเฮ้ออุ้ยบ้าเฮ้ยนี่นี่เฮ้อ เข้ามาเฮ้อเตะเป็นรูปปราณเพลิงเยโด เออเหนื่อยจริงไอ้พวกแองเจโล เฮ้ย มา ไปหายูริเซนกันเลยครับผม โอ้ย อ่ามีของให้อัพด้วยแต่ผมไม่อัพละ ไปดีกว่า โอ้ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นี่เองครับ ใช่เลยจะรู้สึกได้ว่าเป็นนาย อ่ะเต้เข้ามาแล้ว ฮะ อ้าวเลยดิกระเด็นเลยทริสก็กระเด็นด้วย หืม เหมอเหมอ ท่านราชาแห่งของเน่าและกองขยะ <laughs> ช่างน่าประทับใจจริงเลยนะ สองคนนั้นคือสองสาวที่เจ๋งที่สุดในโลก และฉันคิดว่ามีชายแค่คนเดียวที่ล้มพวกเธอได้ แจ็คพอต Dante เอาละครับบวกกับยูริเซน เออ อ่า ทริกเซอร์วางไปครับเฮมเบรเกอร์มาซับซับซับบู๊ลบกันกันสลิงเกอร์อือหือ ยิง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 มาทริกเซอร์ลบกัน วู้ลูกบอลไฟหลบได้ครับ มาไว้กัดยิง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 โลยกกาดยิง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 อ่าโลยกกาดนี่ไง มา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  ปี ปี ปีอุ้ยบ้าเลยกดไม่ทันยิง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  มาทริกเตอร์ มาไว้กาดสวนไป โอเค มา เดี๋ยวทริกเกอร์ปั๊บ เออเฮ้ย เฮ้ย สไลด์ไป หลบได้อีวีเอาริ นี่ใส่หนวดไปเลย วู้ เฮ้ยบ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยอือหือ อ้อ อ่า Nero ก็มาถึงแล้วนะครับก็เป็นช่วงปฐมบทนั่นเอง โอเคจบ mission นี่ ได้ rank อะไรเอ่ย rank A โอเคไม่เป็นไรเก็บนักรอบอีกทีนะครับผมเอาล่ะไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า